วันนี้ T.C.Smart Car จะขอ แนะนำ รถ 1 คันนะครับ เป็น BM 323iA นะครับ ปี 2002 สีน้ำเงินนะครับ เครื่อง 6 สูบครับ 2,400 ซีซี เบนซินตัวนี้ รถสวยมือเดียวเลยครับผม ไม่สภาพภายนอกก็ สวยฮะ ไม่มีชนหนัก นะครับ ภายในก็เรียบร้อยดี เบาะหนัง ปรับไฟฟ้านะฮะ แอร์แบ็ก อย่างครบครันอุปกรณ์ความปลอดภัยเยี่ยม ขับสนุกครับตัวนี้ ส่วนในเรื่องของราคาก็ ฟรีดาวน์ครับ จากราคา 599 นะครับ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับผม เหลือ 559,000 บาทครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ 0819887657 นะครับ คุณอ้อครับ ยินดีให้บริการครับ T.C.Smart Car ครับ